อ่าฮะอ่าอ่ะเราเข้าเรื่องนี้เลยแล้วการตายข้างถนนเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตคนไทยในยุค
อ่า
สี่จุดศูนย์ หรือยังไง
อ่า
อยู่ๆเนี่ยโอ้โหคนคนซึ่งซึ่งเกิดมาร้อยวันพันปีผมเชื่อว่า ชีวิตคนไทยที่ยังมีลมหายใจอยู่จนถึงทุกวันนี้เนี่ยไม่เคยไม่เคยพบไม่เคยเห็นว่ามีการตายข้างถนนกันอย่างแบบอเนจอนาถมากอย่างที่
อ่า
ที่ปรากฏกันอยู่ในทุกวันนี้นะครับว่าเฮ้ยมันมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงกรณีที่คนไทยต้องมาตายกันข้างถนนน่ะคุณสุปันพี่ทวี
ครับ อืม
ครับ
อ่า
อ่าพี่ทวีจะ
เอาพี่พี่ทวีพี่ทวีก่อนแล้วกันครับผมนะ
เอ่อพี่ทวี ครับ
ไม่ทราบเห็นผมไหมครับเห็นผมไหม
หรือหรือพี่ทวีใช่ผมก่อน
อ่าเห็น
<laughs> ได้ยินครับผมได้เห็นได้ยินครับผม
เห็นครับเห็นครับพี่ทวีเห็นครับ
อ๋อ เหรอผมผมไม่เห็นพวกคุณสองคนเลยครับอ่า
ฮะ
อ่า
<laughs> ครับ
ไม่รู้จอเป็นอะไรสักอย่างสุสุปันก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ครับอ่าฮะ อ่าฮะ
ได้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 ครับ
ขอ อ่า
อ่าฮะ พี่พี่ทวีพูดได้เลย พี่ทวี
อ๋อโอเค
อ่าฮะไม่ต้องกังวลเลยพี่ทวีว่าเลย
อ่าก็
ครับ อ่าฮะ
คือ ก่อนหน้านี้นะฮะเราก็คงคุยกันพูดถึง ตามหารัฐมนตรีนะฮะว่า
ครับ
รัฐมนตรีพัฒนาสังคมเนี่ยนะฮะตอนนี้อยู่ไหน
เออ
นะฮะ
ครับ
ก็ ถึงวันนี้เรายังไม่รู้ว่ารัฐมนตรีอยู่ที่ไหน นะฮะ
อ่าฮะ
ในขณะที่มีคนตายนะฮะ
อืมครับ
ในในขณะที่มีมีคนเสียชีวิตข้างถนนเนี่ยฮะเราก็ไม่เห็นหน่วยงานที่
อ่าฮะ อืม
เกี่ยวข้อง หรือเขาทำงานหรือเปล่าผมไม่ทราบนะฮะแต่ว่าจากสื่อจากข่าวที่ออกมาเนี่ย
อืม ครับ เออ
ไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบ นะฮะ
อืม
ในการเข้ามาจัดการปัญหาความจริงมันไม่ใช่เรื่องของคนตายข้างถนนอย่างเดียวมันมีปัญหาตั้งแต่คนที่
อืม อืม
ต้องรักษาตัวอยู่บ้านคนแก่หรือคนที่อยู่ใน
ใช่ใช่
คนพิการนะฮะ
อืม
อะไรต่างๆพวกนี้นะฮะซึ่งต้องดูแลนะฮะ
ครับ เออ เออฮะ
แล้วจริงแล้วเนี่ยถ้าหากว่าทำงานเชิงเชิงรุกเนี่ย
ครับ เออ
ผมต้องเข้ามาดูแลตั้งแต่ ปัญหาของคนเล่ร่อนปัญหาคนขอทานคนกลุ่มเนี้ยว่าเขาได้รับความเดือดร้อนยังไงอะไรต่าง
ครับ อืม ครับ
นะคือตั้งแต่
เออ
มีรัฐบาลนี้มาเนี่ย
ครับ
กระทรวงสังคมผมเพิ่งเห็นงานที่เขาพอจะพูดถึงได้คือโครงการแฟลตคนจนของการเคหะแห่งชาติ นะ
อือฮึครับ
ที่ได้ไปทำในพื้นที่ต่างจังหวัดอะไรต่างๆพวกนี้ แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเราก็ไม่เคยเห็นบทบาทของรัฐมนตรีพัฒนาสังคมเลยนะฮะ
อือฮึ อือฮึ ครับ
ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยกระทรวงนี้เนี่ยฮะ
เออ
มันมีบทบาทสำคัญมาก
เออ ครับ
นึกออกไหมว่าพอมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยสิ่งแรกคือเรื่องของสุขภาพ
อือฮึ อืม
นะปัญหาเศรษฐกิจ นะ กับปัญหาของ สังคมเนี่ยมันจะมาคู่ๆกัน
ครับใช่
นะมันจะเหลื่อมกันนิดหน่อยอย่างเงี้ยแต่ว่า
อือฮึ
มันเหมือนกับว่ารัฐบาลเองก็ไม่ให้ความสำคัญกับ กับกระทรวงนี้ในการเข้ามามีบทบาทหรือเปล่า
อืม ครับ
เพราะว่าไม่เคยรับรู้มาก่อนว่ากระทรวงนี้เนี่ย จะอยู่ในสบคไหมอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะแล้วไม่เคยมี action มีการ
อือฮึ ครับ
พูดถึงเลยนะฮะ
อืม
รัฐมนตรีเองก็ไม่เคยมาออกความเห็นนะฮะ
อืม ครับ อ่าฮะ
เมื่อก่อนนี้เราบอกว่าแรงงานไปอยู่ไหนยังยังมีออกมาแวบๆนะอาจจะถูกถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะฮะ
อ่า ครับอือฮึ
นะฮะยังมีออกมาแวบๆยังอุตส่าห์ไปหาวัคซีนนะฮะ
เออ
ได้ไม่กี่วันหมดไปแก้ตัวกันไปก็ยังดี
ครับ
แต่เงียบเลยก็อย่างนี้แล้ววัคซีนเนี่ยนะฮะกระทรวงต่างๆแม้แต่กระทรวงของอุดมศึกษากระทรวง
เออ ครับ
ศึกษาธิการเขาก็พยายามที่จะดิ้นรนหาวัคซีนในโควต้าของรัฐบาลมาเพื่อจะให้บุคลากรเขาอะไรเงี้ยเรื่อง
อืม ครับ
นะฮะอาจารย์มหาวิทยาลัยบุคลากรในมหาวิทยาลัยต่างๆยังได้ฉีดกันครบ
อืม
แต่ว่ากระทรวงพัฒนาสังคมนี่ผมไม่แน่ใจว่า
อือฮึ
ได้ดิ้นรนไหมนะจะหาวัคซีนให้กับผู้สูงอายุ
อืม
นะ
ครับ
บ้านพักคนชรา นะคนเล่ร่อนต่างๆ
อือฮึ อืม
แต่ทั้งที่มันเป็นหน้าที่อ่ะ
ฮะ ครับ
นะแล้วต้องดูแลหรือไม่ได้สนใจ
อืม
จนมาบอกว่า นะฮะ คนมามีคนตายข้างถนนอะไรต่างพวกนี้
ครับเออ
คือผมจะพูดถึงกระทรวงนี้บอกจริงว่าผมพูดได้น้อยมากนะเพราะผมหาข้อมูลไม่ได้เลยว่า
<laughs> ครับ
จะพูดการอะไรกับกระทรวงนี้นะฮะ คือถ้า
<laughs>
ต่างจากกระทรวง ดี เอส ที่เราจะพูดถึงเรื่องคอนเอานี่ผมคิดว่าเออ
เออ
เรามีอะไรที่พูดจะผมพยายามหานะว่าจะพูดอะไรกับกระทรวงนี้คือมันหาไม่ได้จริงนะ
ครับ เออครับเห็นไหมเขาเขาไม่มีเขาเขาไม่มีข้อบกพร่องใช่ไหมพี่ทวี
ก็เพียงอยากจะฝากไป คือบางคนบางทีสังคมไทยนี่แปลกนะฮะ
<laughs> ครับ
ถ้าทำงานมากผิดมากบางทีก็ถูกตำหนิถูกตำอะไรต่างนะ
เออ เออฮะ อืม
แต่บางทีถ้าไม่ทำงานเลยลอยตัวนี่บางทีกลับไม่มีแผลกับ
<chuckles> ครับ
คนลืมนึกถึง
เออ
เชื่อไหมว่าพอให้โพลออกมาเนี่ยนะไอ้คนทำงานเยอะเนี่ย
ครับ เออ
ซวย
อ่าฮะ
นะโพลจะจำได้ว่าทำผิดพลาดยังไงบ้าง
ครับ เออ
แต่เชื่อไหมว่ากระทรวงพัฒนาสังคมถ้าโพลออกมาเนี่ยไม่ไม่
เออ
ไม่ขี้เหร่
เออ
อาจจะไม่เด่นแต่ไม่ขี้เหร่
เออ <laughs> สายกิ๊กเลยสายกิ๊กเลย
นะฮะ นะฮะ คืออยากเห็นหน้าแล้วผมเลยลองถามน้องนักข่าวหลายคนนะบอกว่ารัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยชื่ออะไร
<laughs> ครับ อ่าฮะ
อ่า
เออ
เขานึกนานนะ
<laughs>
เออ นะ ผมเคยถามอาจารย์มหาวิทยาลัยบางคนยังนึกนานเลย
นักข่าวอาจจะไป อ่าฮะ
นะคือคือผมคิดว่า
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
เออ
นะในฐานะที่ดูแลเนี่ยนะ
ครับ
ได้หยิบเรื่องนี้มาพูดกันไหม ผมเคยคุยกับคนที่อยู่ในพรรค
อืม
เป็นที่ที่ปรึกษาของผู้หลักผู้ใหญ่พรรคประชาธิปัตย์
ฮะ
ก็ถามว่ารัฐมนตรีพัฒนาสังคมไปไหน
ครับ อืม
อ่าผมก็บอกว่าเอ้ยพี่ไก่ไปไหนอ่าเพราะว่าเคยรู้จักกันบ้าง
อ่าฮะ ครับอ่าฮะ
สมัยนานมากแล้วนะฮะ
เออ
เขาก็บอกโอ้ยทำงานนะทำงาน
เออ
เออผมว่าถ้าทำงานจริงก็ก็ก็ยินดีนะเพราะว่า
เออ
ไม่ไม่โชว์ออฟไม่ต้องเป็นสื่อเป็นข่าวก็ได้
ครับ
แต่กลัวที่ไปเป็นข่าวนี่ก็คือว่าไม่ใช่ทำงานปิดทองหลังพระกลัวจะไม่ได้ทำงาน
เออ มันไม่เห็นผลงานไง
อ่า
มันไม่เห็นผลงานคือไม่ไม่ต้องมาออกตัวว่าเออเป็นผลงานรัฐมนตรีรัฐมนตรีแต่ขอให้งานเนี่ยมันโชว์ตัวของมันดีกว่า
ฮะ
เออฮะ
หรือว่ากระทรวงนี้ไม่มีสื่อมวลชนไปตามข่าวผมก็ไม่แน่ใจ
เออสื่อมวลชนอาจจะหาทางไปกระทรวงไม่ถูกละมั้ง
อืม
<laughs> นั่นสิครับ
อืมอืม
ไม่เคยมีข่าวออกมาเลยนะ แม้แต่เรื่องที่เรื่องที่ถ้าหากเชิงการเมืองเนี่ยสามารถหาเสียงได้ออกมาพูดอะไรสักหน่อยเกี่ยวเรื่องคนตายข้างถนนเนี่ยนะ
ครับ อืม ครับอ่าฮะ
นี่โอ้ถ้าเป็นบางคนนี่ที่ก็ชอบโชว์ออฟนะไปเดินตรวจแถวคนเล่ร่อนนอนเกลื่อนกันแถว
อืม
อืม
ราชดำเนินอย่างเงี้ยมันก็เป็นข่าวแล้ว แต่เออรู้สึกอาจจะเป็นบุคลิกของคนทำงานที่ไม่อยากจะ
<laughs> เออ
show off มั้งครับ
อ่าฮะ
ไม่เห็นผลงานก็เลยก็นี่ฮะในความเห็นผมต่อ
อืม
พัฒนาสังคมเผื่อคุณสุปันจะมีมุมมองที่ที่ที่
อืม ครับ